เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในคลิป reaction อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Skibidi Toilet Zombie Universe สี่สิบเอ็ด New Virus จากช่อง Monster Up นั่นเองนะครับ อุ้ย Skibidi Toilet War เดี๋ยวทำอีกทีนึงนั่น part นี้นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ความเดิมจากตอนที่แล้วนะผมที่เอ่อ อัปเกรด Titan Drillman นะเขาได้ทำการต่อสู้กับ Titan Drillman ร่างซอมบี้นะคะแล้วก็สามารถชนะไปได้ แล้วก็ บิดแล้วก็อัปเกรดไททันพี่แมนบอกว่าอยากกลับบ้านนะครับแต่ว่า พี่เดอะไนท์บอกว่ากลับไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามัน ติดอยู่แล้วมันติดอยู่ใน เอ่อ multiverse แล้ว แล้วก็มีเอ่อหมอหมอกาดำนะครับหมออีกา เดินเข้ามาบอกว่ากลับได้ เนี่ย part นี้ อัปเกรดไททันดิวแมนจะหลงเชื่อไหมมาดูกันครับ นี่มันสปิเกอร์แมนเนี่ยอุ้ย โดนใครอ่ะ หมอนี่ไงหมออีกาครับผม มีตัวขี่ไหมอุ้ย คุณป่วยคุณหมออีกาเอ้ย กายสภาพเหรอ ไม่นี่ เฮ้ย มันชื่ออะไรแล้วนะผมจำชื่อไม่ได้ อ๋อไซเลน เจ้าไททันไซเลน <laughs> เสียงท่อ เจ้าไททันไซเลนก็โดนอัปเกรดไททันดูแมนกำลังต่อสู้อยู่นะคะ เขาโมโห เฮ้ย มันเอาเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาไป เอ้ยกูชาร์จทันก่อนอ่ะ อะไรเหรอ เจอเลเซอร์กูต่อเลย อ่ะ หลบได้เป็นไงล่ะ ไปเอาไปไป ไปครับไป เป็นไงบ้างจ๊ะเอาเลเซอร์เองกลับไป โอ้ โอ้มันก็ มันกระตุกมันไม่เจ็บน่ะ ว้าแปลงร่าง สุดยอดมหัศจรรย์มาก เสร็จสิ้น โอ้โหภาษาอย่าบอก อย่าบอกว่าทำอะไร อย่าบอกว่าอย่าบอกว่าทำอะไร ฝั่งสปิเกอร์แมนตอนนี้คือเขาเตรียมปืนจะมาสู้กับเอ่อเจ้า อัปเกรดไททันดิวแมนนะกับโมยกา อ่าฮะ เจออะไร ไททันไซเรน ที่กำลังโดนไททันดิวแมน เอ่อ บีบกระดูกสันหลังอยู่นะครับผม แล้วก็ฉีกเป็น อุ้ย ไททันไซเรน แล้วก็หมออีกา มันก็ดูดพลังแกนกลางของไททันไซเรนออกมา ความรอดกำเนิดของมัน อ่ะที่รักทีวีแมน ทางซอมบี้ โอ้ย โอ้ย ไททันดิวแมน ไม่ชอบสิ่งนี้ครับ
How do you like my creation?
คุณชอบการสร้างของฉันอย่างไร
Kill!
ฆ่ามันซะ เฮ้ย นี่มัน
You have always interfered with my plan.
ท่าน สปีกเกอร์ แมน
Now this is the end for you.
ซอมบี้ ตอนนี้คือจบสำหรับคุณ โอ้โห part หน้าเดี๋ยวเราจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ Speaker Man นะครับ แล้วก็เผ่าพันธุ์ซอมบี้ โอ้โห บอกเลยครับว่ายาก เพราะว่าไททันไซเรนถูกฉีกเป็นสองท่อนแล้วนะครับ โอ้โห ไหนมีฉาก ฉาก ฉากอยู่ไหนเอ่ย ฉากไหนนะที่ไททันไซเรนถูกขยี้ ขยี้ อ่ะ ฉากนี้เลย โอ้โห เป็นตอนที่แบบ โอ้โห เละเลยผมบอกเลย ก็เราได้เห็นอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับผมก็แบบว่า นะนะ ซึ่งในแคปชั่นเขาก็ไม่บอกอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ โอเค สำหรับใน part นี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิป reaction ครั้งหน้าครับ